สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องชัชวาลสไตล์นะครับ ก็นะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปดีๆจากผมนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปแล้วเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาสอนอ่าส่งไฟล์เพลงใน Messenger Facebook นั่นเองนะครับ ส่งไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็มีวิธีดังต่อไปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์เพลงนะครับ ที่ผมส่งใน Messenger นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรานะครับเตรียมเพลง เอ็ม พี สาม ไว้นะครับ หนึ่งเพลงนะครับ ต้องมีเพลง เอ็ม พี สาม ไว้ก่อนนะครับ หนึ่งเพลงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว Google Drive นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่กดมาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับอของเพื่อนๆเมื่อเปิดมาแล้วมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับหน้าแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราดาวน์โหลดเก็บมานะครับ ก็ใครที่ยังไม่ลงชื่อเข้าใช้ใน Google Drive นะครับ ก็ให้ไปลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนะครับที่เราทำการลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดเครื่องหมายบวกด้านล่างเลยนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วมันจะจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขียนว่าโฟลเดอร์อัปโหลด แล้วก็พวกสแกน พวกเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ ให้เรามากดที่อัปโหลดได้เลยนะครับ อ่า หลังจากนะครับ มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกเพลงนะครับ มาเพลงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเพลงแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่มีเพลงนะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดเพลงมาก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเพลงอะไรก็ได้นะครับ ในตัวเครื่องเรานะครับ ที่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ที่จะส่งให้กับเพื่อนของเราแฟนของเรานะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเพลงนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ กดติ๊กไปเลยนะครับ เพื่อเลือกนะครับ ปึ้งนะครับ นะครับ มันจะวิ่งมาหน้านี้นะครับ นี่นะครับ มันจะวิ่งมาหน้านี้นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ หลังจากที่เรากดเลือกมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับปึ้งนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกไฟล์ เอ็ม พี สี่ ของเรานะครับ เอ็ม พี สาม ของเรานะครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ กดไปที่การจัดการนะครับ ผู้คนและลิงก์นะครับ เอ่อส่วนตรงนี้นะครับ ก็ขอบอกเลยว่าเราต้องมาเปิด อ่า ผู้มีสิทธิ์ของเราก่อนนะครับ ไม่งั้นเราส่งไฟล์ไปให้เพื่อนของเรานะครับ หรือแฟนของเรามันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ มันจะมีการได้รับอนุญาตจากเราก่อนถึงจะเข้าไฟล์ตัวนี้ได้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ กำจัดนะครับ เฉพาะคนที่เพิ่มเท่านั้นเพื่อเปิดลิงก์นี้ได้นะครับ เราก็กดเปลี่ยนนะครับ เรากดไปที่จำกัดนะครับ กดไปที่ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ นะครับ เราก็ได้อัปเดตสิทธิ์แล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับ กดกลับนะครับ แล้วก็ เราจะเห็นรูปอ่าตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปอ่าวงลีลีตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกไปทีหนึ่ง มันเขียนว่าคัดลอกลิงก์นะครับ ไปยังคลิปบอร์ดนะครับ หลังจากที่เราคัดลอกลิงก์แล้วนะครับ ให้เรากดปิดหน้าต่างไปนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ ส่งไปให้เพื่อนหรือแฟนของเพื่อนๆก็ได้นะครับ นี่นะครับเรากดวางไปปุ๊บ แค่นี้เองนะครับ ก็เราจะส่งไฟล์เพลงให้เขาไปได้แล้วนะครับ ซึ่ง เวลาเขานะครับ เปิดเพลงแล้ว เปิดเพลงของเราแล้วเขาก็จะสามารถดาวน์โหลดของเราได้ด้วยนะครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ นะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ให้เราลงชื่อเข้าใช้ใน Google Drive ของเราก่อนก็ได้นะครับ แล้วผมก็เราก็ลงชื่อเข้าใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปอ่าสอนลงแล้วก็มี ตัวขีดใต้ล่างแบบนี้เพื่อดาวน์โหลดนะครับ กดปึ้งไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเรายังไม่ไอ้นี่นะครับ เรายังไม่ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ครู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ วิธีลงชื่อเข้าใช้แบบง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดเข้าตัวสีฟ้าแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่นะครับ จุดไข่ปลาด้านบนนะครับ แล้วก็เปิดในไดนะครับ ปึ้งไปนะครับ และให้เราเลือก Gmail ของเราอันใดก็ได้นะครับ อันหนึ่งนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ เรากดไปเลย แล้วกดตรงลงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ และให้เรากดไปที่จุดไข่ปลาด้านบนขวามือของเรานะครับ เพื่อทำการนะครับดาวน์โหลดออกมานะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เรามันก็จะทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ คนที่ส่งให้เรานะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดออกมานะครับ ไว้ในตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็ได้โหลดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ไฟล์สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ กดไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับ ก็ไฟล์ดาวน์โหลดเพลงนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็จะอยู่ใน ตัวดาวน์โหลดนะครับ เราก็เลื่อนหาดูนะครับว่าไฟล์ดาวน์โหลดอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ เราก็เจอแล้วนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ เพลงนะครับ กดคลิกเข้าไปดูนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ เพลงก็เข้ามาอยู่ในตัวเครื่องของเราแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็แค่นี้นะครับ ก็ใครทำไม่เป็นนะครับ ก็ สามารถนะครับ ดูตั้งแต่แรกคลิป จนท้ายคลิปนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ อย่าเพิ่งไปกอนะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆกอแล้วเพื่อนๆก็จะดู ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ใครทำไม่เป็นก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อเมื่อจะได้ ผมลงคลิปใหม่แล้วเพื่อนๆก็ จะได้รับชมเป็นคนแรกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ